นะครับขออนุญาตนะครับ เตรียมให้คะแนนนะครับพบกับ พบกับ การแสดง แรกเลยนะครับขอเชิญชั้นม .ห้า ครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้เงียบเลย
ครับ
ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็สามารถเริ่มได้เลยนะครับ ไปไหนครับ อ่าเพิ่งเคยเห็นนะครับผม พีพีวิทย์เล่นเบส
ครับ สวัสดีครับพวกเราชั้นม .ห้า นะครับก็ประกอบด้วย พีรวิทย์นะครับแล้วก็นี่ก็พี่เปานะครับณัฐพงศ์ผม พี่โกเมนนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงเพลงแรกนะครับเพลงภาวนาครับ ก็ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ ภาวนา ภาวนา ได้ยินเสียงคำภาวนา จากดวงใจ เปี่ยมความรักพระเจ้าของลูก สาธุดีสาธุดี สรรเสริญพระองค์ทุกวัน สวดอ้อนวอนขอบพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิตลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้อีก เพราะพระองค์ทรงเป็นความรักลูกจึงรักพระองค์ และคิดถึงพระองค์ ในคำภาวนา ภาวนา ภาวนา อยากใกล้ชิดพระองค์ทุกวัน ให้ดวงใจ สัมผัสความเมตต สวดอ้อนวอนให้เข้าใจแผนการของพระเจ้า ลูกยินดี ชีวิตติดตามพระองค์ พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิต ลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้อีก เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก ลูกจึงรักพระองค์ และคิดถึงพระองค์ ในคำภาวนา ลูกคิดถึงพระองค์ ในคำภาวนา ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงแรกนะครับเป็น เพลงที่ค่อนข้างจะใหม่นะครับก็อยากให้น้องๆได้ฟังกันครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ วงพี่ก็จะร้องเพลงที่สองเลยครับ ชื่อว่า เพลงจะอยู่เคียงข้างเธอนะครับก็มอบให้น้องๆพี่ๆทุกคนครับแล้วก็รวมถึง บรรดา ครับด้วยครับคุณพ่อแล้วก็ซิสเตอร์แล้วก็พี่ๆที่มาด้วยครับ ครับเพลงจะอยู่เคียงข้างเธอครับ ก็ใจอยากจะถามเหนื่อยไหมวันนี้เธอ กับทางแห่งฝันเธอสวยงามแต่แสนไกล ที่ต้องเดินลำพังคนเดียวไม่มีใคร เธอคงเหงาใช่ไหม เธออาจจะล้มลุก ท้อใจแค่กลางทางอาจเหนื่อยและสิ้นหวังหมดแรงจะก้าวไป ก็เลยมีคำนี้ฝากมาให้พาไป จากหัวใจ ด้วยรักและหวังดี ตะวันไม่สิ้นแสงขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลังสร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้า เจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ไว้ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ แค่เพียงเธอเอาฝัน เขียนลงที่หัวใจ และบอกตัวเองไว้ จะสู้มันสุดแรง ต่อให้ภูเขาสูงกันความหวังเป็นกำแพง ถ้าใจไม่สิ้นแรงจะข้ามไปยังฝั่งฝัน ก็ ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้มอบให้พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ตะวันไม่สิ้นแสงขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลังสร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้าเจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ไว้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ แค่เพียงเธอเอาฝัน เขียนลงที่หัวใจ และบอกตัวเองไว้ จะสู้มันสุดแรง ต่อให้ภูเขาสูงกันความหวังเป็นกำแพงถ้าใจไม่สิ้นแรง จะข้ามไปฝั่งฝัน ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ม ห้านะครับผม
Okay. Yeah.
อ่า ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับพี่ม ห้านะครับที่เกือบโตสุดของมะเนเรานะครับผม อ่า ครับกรรมการสงสัยคิดหนักครับจะให้เท่าไหร่ดีนะหนึ่งหรือสองไม่ใช่นะครับ โอเคครับ อ่ะ พร้อมนะครับชั้น ชั้นต่อไปผมคิดว่าคงพร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับตอนนี้เราก็ได้ล่วงเลยเวลามามากแล้วนะครับขอเชิญ ชั้นต่อไปครับผม อ่าชั้นม สอง ใช่ไหมครับ เป็นการแสดงครับขออนุญาตนะครับขยับถอยหลังไปหน่อยครับจะใช้พื้นที่ในการแสดงนะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ได้ข่าวว่านี่เป็นชั้นเดียวนะครับที่ที่มีการแสดงละครนะครับ
แล้วครับอ้าวแล้วนอกนั้นเป็นอะไรล่ะครับ
อ๋อเป็นดนตรีหมดเลยนะครับ
ดนตรีครับอ๋อนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่า
ครับผม ละคร
ทางบ้านเนนของเราเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านดนตรีมากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะดนตรีที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ย
อ่าใช่ครับผม
มองมองมองไม่เห็นชื่อประตูเลยครับผม
ประตูประตูพระวิหารเยื้องๆหน่อยก็ได้ครับเยื้องๆหน่อยอ่าอย่างนั้นนะครับ
อ่า สวยงามครับผม
โอเคครับพร้อมแล้วบอกด้วยนะครับพวกพี่ก็จะพร่ำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม
แอม
นั่นแหละครับ
อ่าได้ครับ โอเคได้ยังครับเขาขอไมค์ครับผม
เขาขอไม่โอเคจัดให้
ขอยกเวทีนี้ให้กับนักเรียนชั้นม สอง ครับ
ก็ ก็สวัสดีคุณพ่ออธิการซิสเตอร์และ ญาติพี่โด่งพี่ดิวทุกท่านนะครับ รวมทั้งสามเณรทุกท่าน พวกผมก็เป็นตัวแทนชั้นม สอง นะครับ ทั้งชั้นก็ ผมก็มาแสดง ละครกันอยู่ชั้นเดียวนะครับ เรื่องที่ผมจะแสดงชื่อเรื่อง กษัตริย์ดาวิดนะครับ เชิญรับชมได้ครับ ชาวฟิลิสเตียเตรียมพร้อมทำสงคราม และได้รวบรวมทหารเพื่อโจมตีชาวอิสราเอล กองทัพฟิลิสเตียมีผู้กล้าหาญอยู่คนหนึ่งชื่อกอลิอัท เขาสวมหมวกโลหะสำริดและมีเกราะโลหะสำริดป้องกันหน้าอกและขาของเขา เฉพาะเกราะตรงหน้าอกมีน้ำหนักเกือบหกสิบกิโลกรัม กิโลอัส ออกมาตะโกนบอกกองทัพอิสราเอลว่า
พวกชาวอิสราเอล พวกเจ้าจงเลือกทหารที่ดีที่สุดมาสู้กับข้าสิ
กอลิอัทออกมาท้าทายทุกเช้าและทุกเย็น เป็นเวลาสี่สิบวัน เมื่อพวกทหารของชาวอิสราเอลเห็นกอลิอัท พวกเขาก็พากันหวาดกลัวและวิ่งหนี พวกเขาพูดกันว่า
ดูสิดู มันออกมาพูดจา กษัตริย์ของเรา ใช่กษัตริย์แล้ว กำลัง
ทำไมมันต้องหันหลังให้กูด้วยเนี่ย
กษัตริย์ของเราเสนอรางวัลใหญ่ที่สุด เพื่อจะฆ่าเจ้า
อ้าว ไอ้เวร
ดาวิดถามทหารบางคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่า
นี่ชาวอิสราเอลทำไมพวกเจ้าถึงปล่อยให้เจ้าบ้าคนนั้นถึงได้เยาะเย้ยชาวอิสราเอลเช่นนี้
ทหารบางคนได้ยินคำพูดที่ดาวิดพูด จึงไปบอกซาอูลว่าดาวิดพูดอะไรบ้าง ซาอูลส่งคนไปตามดาวิด โดยทูลตอบดาวิดว่า
อ้าว ในเมื่อกี้บอกส่งคนไปตอบ
ข้าแต่กษัตริย์ ข้าพเจ้าเห็นว่าเจ้ากอลิอัทตัวเบ้อเริ่มเทิ่มนั้น ได้มาเยาะเย้ยชาวอิสราเอล
ตัวเบอเริ่มเทิมนะครับท่านผู้ชม
ข้าจะออกไปสู้กับมันเอง
ถ้าเทียบกับมันแล้วตัวจิ๊ดเดียวเองนะฮะ
ซาอูลตรัสว่า
เจ้าจงไปเตรียมทหารชุดทหารให้กับเด็กคนนี้
นี่กษัตริย์ดาวิดนะครับ ตุ้ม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 
และท่านให้ดาวิดสวมหมวกโลหะสำริด
พังเข้าให้
ดาวิดคาดดาบและพยายามเดินไปรอบๆ
พี่บิ๊กครับมาเป็น
แต่เขาไม่คุ้นเคยกับการสวมสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นดาวิดจึงถอดเสื้อเกราะออก และหยิบไม้เท้าที่ใช้เลี้ยงแกะขึ้นมา เขาเดินออกไปที่ลำธาร และเก็บก้อนหินเลี้ยงมาห้าก้อน และใส่มันไว้ในถุงหนังของเขา แล้วเขาก็เดินตรงไปหากอลิอัทพร้อมกับสลิงในมือ เมื่อกอลิอัทเห็นว่าดาวิดเป็นแค่เด็กหนุ่มแข็งแรงหน้าตาดี เขาก็เยาะเย้ยดาวิด กอลิอัทถามว่า
กษัตริย์อิสราเอลเอ๋ย ท่านคิดยังไงถึงส่งเด็กมาสู้กับพวกข้า
ดาวิดทูลตอบ
ท่านเอาดาบหอกและธนูมาสู้กับข้า แต่ข้าจะสู้ด้วยฤทธิ์ของพระเจ้าผู้สูงสุด และพระเจ้าจะ